เราจะเล่นกับใครอ่ะ
คนหาคนที่เล่นหนึ่งสี่คนอ่ะพ่อเอาสี่คนได้ไหมอันนี้พ่อ
เฮ้ยพ่อเข้าไปใครวะ ออกก่อนออกก่อน พัดเข้าไปยัง โอเค
แวะ ให้ใหญ่เขาออกพ่อให้เขาออกเฮ้ยเขาผ่านได้กับมือกับพัดเดี๋ยวพ่อโอ้เมื่อกี้
อ๋อพัดยังไม่พัดยังไม่ผ่านด่านเลยใช่ไหมที่นี่
พ่อ พัดผ่านนะพ่อ
ผ่านมาแล้วเหรอ
พัดผ่านได้พัดผ่านกับเพื่อน
อ๋อ
เออพ่อไม่ผ่านของใคร
ไป ลุย
เตรียมตัวดูกัสซีเด้อพ่อพ่อให้สับสวิตช์ครบสองอันมันจะมีกระสีพ่อแล้วมานี่เนี่ยพ่อ
ทำไมไอ้ซีมันเหมือนไอ้ตัวปลาหมึกเลยอ่ะ มันใช่ปลาหมึกหรือเปล่า
พ่อไอตัวนี้เป็นสีพ่อก้อนมืออะไรทุกอย่างอยู่พ่อพ่อเดี๋ยว
มันใช่ปลาหมึกหรือเปล่า
เดี๋ยวไปพ่อร้อยมือนะหายไปก่อนร้อยมือมาทุบตรงนี้ก่อนพ่อ
อ๋อต้องร้อยมือมันยุบก่อนไม่งั้นมันในนี่ใช่ไหม
ใช่
ไปได้ยัง
ให้เลือดพ่อมา
พัดเดินดีๆอย่าตกน้ำอ่ะ มันต้องไปปั๊มไอ้นี่ใช่ไหม เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โห
พ่อ พ่อวางไว้ดีนะพ่อ
เรียบร้อยพ่อหมุนแล้ว
ได้พ่อเก่งเลยเก่งมากพ่อ
เก่งมากพ่อ
ถ้าทุกคนที่ชมกัน
ทำไงต่อเราก็ต้องไปหมุนต่อเหมือนเดิมเหรอ
ได้รีบไปรีบไปหาพ่อเจอพ่ออยู่ตรงนู้นพ่อเจอพ่อ
เจอแล้ว
พ่อเจอเนี่ย
เออพ่อเจอแล้ว
พ่อเจองานพ่อจังพ่อเจอยังพ่อ
เอ้ย พ่อกดแล้ว
ได้เลยอีกอันหนึ่งพ่อ
อ๋ออันนึงอยู่ตรงนี้พ่อกด เดี๋ยวพ่อไปกดเอง
พ่อวางมือด้วยพ่อพ่อวางมือด้วยพ่อมือตรงนั้นไม่ใช่มือเปล่า
โอเค เอ้ยเอ้ยจะโดนมือ ไปเก่งซะแล้วอะเราอะโอ้โหมาอีกแล้ว
พ่อมีคนกดได้พ่อพ่อเพื่อนกดได้พ่อ
เปล่าพ่อเป็นคนกดเองลูก
พ่อที่จริงให้ให้เพื่อนทำเลยก็ได้พ่อแต่เราก็ไม่ต้องทำเหมือนนี้ก็ได้พ่อ
เอาเรา เราก็ต้องช่วยกันไงลูก
ใช่แต่ให้แต่ให้อยากช่วยก็ช่วยนะพ่อ
เออนี่เนี่ย
แต่ไม่
เนี่ยพ่อมาหมุนอีกอันหนึ่งละ ขาดอีกอันหนึ่ง
ไม่มีอะไรของดีเลยอยากของเทพให้ถึงไอเทมเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เกือบไม่ถึง
พ่อสู้ๆนะพ่อพ่อวางมือ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พ่อเสียวๆนะพ่อพ่อวางมือ
พ่อขึ้นยังไงวะเนี่ย
พ่อตรงนั้นไปเอาแล้วพ่อ พ่อวางในตัวนั้น เดี๋ยวซาวมาที่มันทำซาวมาพ่อ พ่อเขาอยู่ตรงหัวมันใหญ่ซีกเนี่ย
อยู่ตรงหัวมันเหรอ
พ่ออยู่ตรงหัว พ่ออยู่ตรงน้ำปลาเนี่ยพ่อเขาอยู่บนหัวไอ้ตัวเนี้ยอุ้ยสวย
เฮ้ยขาดอีกอันนึง ใช่ป่ะ
น่าใช่มั้งใครก็ไม่รู้
พัดก็ไม่อยู่เหรอ
ใช่ใช่พ่อ ที่พ่อมีขาดเนี่ย นั่นไม่รู้นะพ่อ เฮ้ยพ่อมาตาย
นี่ไงพ่อหมุนแล้วพ่อหมุนแล้วมันตายแล้วเหรอ
ดูดิ cutscene นี่ cutscene ตอนมันตายพ่อ
อ๋อ
เนี่ยมันย่อยสลายเข้าไปในท่อเนี่ยพ่อ
โหโดนดูดเข้าไปในท่อเหรอ
ใช่แล้วทีนี้พ่อก็ตามพ่อแล้วทีนี้พ่อก็เดินลงไปไปสับไปสับไอ้นั่นน่ะเครื่องปั่นไฟฟ้าพ่อ
เหรอ ไหนนำทางไปสิ
มาพ่อ นี่
แล้วเป็นไงต่อ
แล้วก็ตามมันมาพ่อไม่รู้
เอาแล้วเพื่อนไปไหนแล้ววะ
หาย
ตายแล้วเหรอ
ใช่อยู่ เหลือแค่สองคนนะพ่อ
วังเวงเหลือเกินบรรยากาศ
ตามมันมาพ่อ
อืม
มาถึงแล้ว พ่อ cutscene ตอนจบมันก็จะเป็นแบบเท่ๆนะพ่อพ่อเห็น cutscene พ่อเห็น
เหรอ
cutscene ตอนจบไหมพ่อ
พัดเคยเล่นจบพัดเคยเล่นจบแล้วเหรอ
ใช่
พัดขี้โม้เปล่า
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้เหรอ
ใช่ ไม่เชื่อลองมา
อ่ะอ่ะโอเค
นี่
โอเคจัดไป
นี่พ่อ แล้วก็ปีนตามบันไดมันมาแล้วก็ตามมันมาพ่อ
โอเค
ผ่านด่านเลยพ่อ พ่อพ่อก็เดินตามมันมาอีกต่อ
อ๋อนี่ไปด่านต่อไปเหรอ
ที่จบเกมพ่อ
อะไรเกมจบแล้วเหรอ
ใช่แป๊บเดียวก็จบแล้วพ่อ ตรงนี้แหละที่จบเกมพ่อ
โอ้โห
เป็นป่าพ่อ
อืม บรรยากาศวังเวงมาก
ไม่มีอะไรพ่อ
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่าจะมีตัวโผล่มานะพ่อ
ฮะ
เพราะมันมีตัวโผล่มานะพ่อ
มีตัวโผล่มาอีกอะ
ตอนที่เปิด โอ้โห พ่อ เปิดเองนะพ่อตัวเนี้ย
ประตูนี้จะเปิดเองเหรอ
ดู cutscene นี่ cutscene พ่อ พ่อชอบ cutscene ไหมพ่อพอเปิดตัวที่
ชอบ
มันมีตัวมาพ่อจำตัวที่ก่อนหน้าได้ไหม นั่นแหละ
ตัวซีกับตัวนั้นเหรอ
พ่อพ่อจำตัวที่มันก่อนหน้าตอนพ่อพ่อมือซีก พ่อนั่นมือซีกไม่ใช่เหรอพ่อ
เออเออเออ
พ่อไอตัวที่ตัวที่มันก่อนหน้านี่หว่าพ่อจำได้ไอตัวเนี้ย
อ๋อนี่คือจบแล้วเหรอ
พ่อ ใช่พ่อ